สิให้มันละตัดหญ้าคันแท้ให้ หว่านข้าวค่ะมื้อนี้ มื้อดี มันมันก็หาลายอยากถูกด่าเว้ยมันก็แทนที่บ่ถาม มันถูกด่ามันก็พออยู่ บ่ได้โทรมาบอกก่อนแฮ่งย้านเจ้าบ่อยู่ บ่ได้โทรมาบอกเจ้าว่าให้หว่านข้าวซอยย้านบ่อยู่ เพิ่นสิไปซุ่ม สิไปซุ่มตอนเที่ยงอบต. เขาเขาเจ้าจนเขียว กอไผ่ วันนี้วันดี ให้เพิ่นมาหว่านข้าวให้ตีดินค่ะพี่น้อง สีครึมๆ ปลูกหญ้าใส่ ปลูกหญ้าไว้ตะขาย ยามนั้นคนแห่งอึดหญ้า สากะบ่มีน้ำหรอกค่ะ โอ้ยสวนมักสีดา พุ่น เจ้าของเพิ่นมารอหาล่ะ เถียงนาน้อย เถียงนาเพิ่นจ้ะ พูนมีแต่ตั้งแต่กกหมากกกมะพร้าวน้ำหอม สวนเขาเจ้า กำลังจะไถหว่านจ้าแห้งเคิงๆเด้อพี่น้องฝนบ่มาทางนี้ หว่านตกทางบ้านไก่งอพู้น